สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหวยฮานอยพิเศษนะครับ หวยฮานอยพิเศษวันนี้ก็ตรงกับวันที่2กุมภาพันธ์2564นะครับฮานอยวันนี้จะมีเลขเด่นอะไรเอ่ยขอให้ทุกท่านลุ้นๆนะครับ ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสมาชิกใหม่เข้ามาเจอก็กดติดตามไว้เลยนะครับช่อง VIP จะลงหาหวยฮานอยให้ทุกวันทุกวันนะครับวันละ3คลิปนะครับฮานอยพิเศษออก 5:30 ฮานอยธรรมดาออก 6:30 ฮานอย VIP ออก ทุ่มครึ่งนะครับ3ฮานอยเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน จงรับไปพิจารณาดูนะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับการลงทุนมันก็มีได้มีเสียมีผิดหวัง สมหวังนะครับ ปัดแล้วก็คละเข้ากันไปนะครับขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับ เด่นบนนะครับเด่นบน จดไว้เลยนะครับจะเขียนตัวหนังสือไว้ให้ด้วย เด่นบนนะครับ4 5 6 7 8นะครับ เด่นบนนะ แคบลงมาอีกนิดหนึ่งก็4 5 6 7นะครับ แคบลงมาอีกหน่อยก็5 6 7นะครับเด่นบนนะแคบลงมานะแคบลงมาอีกก็คงไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเหลือตัวเดียวไม่กล้าฟันธงนะครับ แต่ถ้าที่ชอบ ก็คือ6กับ7นะครับที่ชอบนะชอบส่วนตัวนะ6กับ7นะครับแคบลงมาอีกว่างั้นเถอะ5นี่คือตัวกันนะครับ สำหรับเด่นบนล่างก็เหมือนกันนะครับ5 6 7นะครับเน้นบนกันล่างนะครับเน้นบนกันล่าง สำหรับคู่เจาะเหรอคู่เจาะ5 6 7ก็ เจาะกับวินกับ เดี๋ยวนะครับ วินกับ01234นะครับ5 6 7วินกับ0 1 2 3 4นะครับเดี๋ยวจะจับคู่ให้ดูนะครับก็จดไปตามนี้นะก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับจะวางเลข เด่นไว้ให้เอาไปลูดไปวิ่งก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่จะ ลูดเหรอเอ้ยไม่ใช่สำหรับที่ท่านจะวิ่งนะ วิ่งบนนะวิ่งเฉยๆนะให้เฉยๆนะ วิ่งบนวิ่งบน ขอเลือก5กับ6นะครับวิ่งบนนะ บน5กับ6นะครับ5กับ6นะวิ่งนะวิ่งบนเฉพาะวิ่งอย่างเดียวว่างั้นเถอะ บน ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะ จดไว้ทุกตัวนะครับ capture หน้าจอไว้ทุกชุดนะครับแล้วไปคัดเลือกสัก3 step นะครับกระดาษเขียนแบบเนี้ย แล้วก็จดเป็น step อันนี้ชอบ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 ชอบ แล้วก็เลือกมาวางอีกทีหนึ่งก็โอ้อันนี้น่าจะมาอันนี้น่าจะมาอันนี้น่าจะมา ก็เลือกเป็น3อัน เพราะแล้วเอาอันที่3มากองอีกทีอันหนึ่งเหลือ 4-5 ชุด พอเหลือน้อยลง หายจ้อย มันจะมาอยู่ระหว่างกลางนี่นะระหว่างกลางที่มันค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ ไอ้ที่เน้นๆเนี่ยก็คือที่เราเน้นนะก็เอา ใส่เยอะๆหน่อยเอางั้นเถอะไอ้ที่กลางๆเนี่ยใส่ทุกตัวเลย ใส่กลางๆว่างั้นเถอะ กันทุนกันขาดทุนทุนหายกำไรหดอย่าให้มันเป็นแบบนั้นนะครับให้เล่นแบบลงทุนให้ลงทุนแบบลงทุนนะครับอย่าลงทุนแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวจะลงฮานอยธรรมดาให้อีกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวมันจะไปโผล่ที่ YouTube ของแต่ละคนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ